หลังจากที่ผมได้บอกต่อวิดีโอหมายเลข สามห้า สามห้าทับหนึ่ง และได้อธิบายความเข้าใจ หรือแนวทางหรือเครื่องมือที่ญาติจะสามารถหยิบไปใช้เพื่อประกอบครับ ประกอบเป็นสิ่งที่เราจะทำต่อไป เพื่อให้ตัวเราดีขึ้น พวกพ้องของเราดีขึ้น รวมถึงสังคมในระดับต่างๆ รวมถึงแม้แต่บ้านเมืองหรือโลกใบนี้ มันคือการดำเนินการตามลำดับ มันเหมือนกับรถยนต์คันแรก มองดูสิครับ ทุกวันนี้เนี่ยรถยนต์เต็มไปหมด สมาร์ทโฟนเครื่องแรก ทุกวันนี้ครับ เกือบทุกคนครับ คือหลายๆคนมีสมาร์ทโฟนไว้ใช้งาน ผมขอกล่าวอ้างถึงที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมด รวมถึงวิดีโอหมายเลขต่างๆด้วย รวมถึงสิ่งที่คนเราเนี่ยไปใส่ใจ แล้วเกิดขึ้นกับตนเอง แต่มีอยู่ สิบ คำ หรือ ห้า คู่นะครับ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยอยากให้ญาติไปลองทำความเข้าใจ ไปลองให้ความหมายมัน นิยามมันด้วยตนเอง เข้าถึงคุณค่าของมันนะครับ เข้าถึงคุณภาพ เข้าถึงพลังของคำเหล่านี้ แล้วนำไปใช้ ถ้าเป็นผมนะ ก็คือถ้าผมทำอยู่อย่างเดียว ตัวเดียว คำเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่สำเร็จ แต่ตัวผมเองเนี่ยหวังพึ่งพานะครับ การที่พวกเรามาร่วมกันทำทั้งสิบคำนี้จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นง่ายๆ พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมเองก็ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางถ้าก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ เราอาจจะไปเจอสถานการณ์ชีวิตที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่เผื่อฟุกอะถูกไหมครับ เผื่อฟุกว่ามีใครสักคนมา ดามเรามาลองร่วมเข้าใจ ระบุความหมาย แล้วเข้าถึงคุณค่าของการที่พวกเราเนี่ย มาใช้ห้าคำตามที่อยู่ในหน้าจอนี้ผมจะลองยกตัวอย่างอธิบายให้ฟังนะครับ เจตนานะครับ เจตนาก็คือสิ่งที่เราจะทำจริงๆ สิ่งที่เราอยากจริงๆ ความต้องการของเรา ความตั้งใจ ความมุ่งหมายของเรา เป้าหมายในชีวิต ทั้งหมดครับ การกรองให้เป็นสิ่งที่มีพลังได้ ให้เป็นภาพที่ชัดเจนได้ การแสดงออก เคยเห็นไหมครับ คนที่ได้แต่คิดแบบนั้นแบบนี้ แต่ไม่ไปลงมือทำ ไม่ได้ไปพิสูจน์ตนเองว่าเราได้ทำมันแล้วจริงๆมีนะครับ คนที่มีเจตนาคิดแล้วไปทำ แล้วเขาพิสูจน์ตนเองว่า อืม เขาเป็นคนที่เอาจริงอะนะครับ เขาเปิดใจรับเครื่องมือรับตัวช่วยนะครับ โอ้ชีวิตมันดีขึ้นอย่างมากนะครับ ฝีมือและนิสัย นึกภาพครับ เด็กที่ พูดง่ายๆเรียนรู้ผ่าน iPad อย่างเดียวกับเด็กที่เรียนรู้ผ่านการเล่น ผ่านการเล่นที่เหมาะสม ผ่านการวาดภาพ ผ่านการฝึกฝีมือด้านต่างๆฝีมือคืออะไรครับใช้มือใช้มือจริงๆสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาจริงๆบางครั้งนะครับการวาดภาพประติมากรรม อาจจะเป็นการสร้างคนก็ได้ วิชากระบี่กระบอง การละเล่นกันผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราย้อนกลับไปเล่นมอญซ่อนผ้า หรืออะไรก็แล้วแต่แต่การที่เราออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสม มันอาจจะช่วยเป็นตัวช่วยนะครับในการให้สมองทำงานร่วมกับระบบประสาท การที่เราเล่นร่วมกันมันก็เชื่อมโยง การทำงานร่วมกันนิสัยของการทำงานเป็นทีมการมาคุยกัน กิจกรรมที่คนทำร่วมกัน นิสัยนะครับ ลองไปให้ความหมายด้วยตนเอง บางคำผมก็ไม่ไม่อธิบายมากนะครับเพราะว่าได้อธิบายไว้หมดแล้ว สิ่งที่สำคัญมากกว่าความหมายความหมายก็สำคัญนะครับการระบุความหมาย สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือการที่เราไปลองจริงๆทำให้เกิดขึ้นจริงมันเหมือนกับสิ่งที่เราเขียนในทฤษฎีเนี่ยเราจะเขียนเท่าไหร่ก็ได้แต่บางครั้งนะครับ การที่เราไปลองทำจริงๆให้เกิดขึ้น มันเป็นการเรียนรู้ที่มากกว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ประทับไว้ในตัวเรา นะครับจากนั้นครับ ประทับไว้ในตัวเราคืออะไรก็คืออยู่ในสมองอยู่ในระบบระบบประสาทนะครับ อยู่ในจิตใจของเรา อยู่ใน กรรมของเรา นะครับเป็นคุณลักษณะเป็นความสามารถด้วยนะครับ จากนั้นครับ ความจริงใจ คนที่ไม่ได้จริงใจ โอ้โหคนที่จริงใจต่อกัน ผลกรรมของการไม่จริงใจโอ้โห มันเห็นได้ชัดมากนะครับ การมีใจการเต็มใจ การร่วมกันมีใจ การใส่ใจวันแรกเราไปใส่ใจเราใส่ใจไม่เท่าไหร่หรอก แต่พลังใส่ใจที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวัน การที่เรามีพลังขับเคลื่อนมีพลังขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องเทียบกับคนที่วันนี้จะลุยเต็มที่ แต่ ผ่านไปไม่นานผ่านไปไม่กี่วันไฟไฟมอดไฟดับ อืมเป็นยังไงพลังขับเคลื่อนการให้กำลังใจตนเองการให้กำลังใจกันเองโอ้โห เอาไปประกอบกับชีวิตได้นะครับ การที่เราอยู่ในทีมมีเวทีของพวกเรามีเกมของพวกเรา คนที่มองหน้ากันแล้วอืม นี่แหละคือพวกของเราทุกท่านครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้สามารถฝึกสร้างขึ้นมาได้ ผมยืนยันคำเดิมว่าการที่ใครก็แล้วแต่เนี่ย ทำการบ้านในวิดีโอต่างๆมาแล้ว แล้วมาดูวิดีโอหมายเลขสามสิบแปด แล้วมาเล่นไปด้วยกัน ผมเองนะครับไม่ได้ อะไรมากมายแล้ว ปล่อยวางนะครับ อะไรที่พูดไปในวิดีโอต่างๆแล้วไปกระทบ ขอให้เข้าใจว่าชีวิตบนโลกเนี่ย มันสั้นนิดเดียว เราจะปล่อยให้ความไม่จริงใจมามามามีอิทธิพลได้ยังไงนะครับ การที่คดโกงกัน การที่เขาเรียกอะไรอะขี้โกงอะ <laughs> ขี้โกงคืออะไร ตนทำผิด แต่ทุกคนจะต้องยอมรับ แล้วก็ยินยอมให้กับทางที่มันผิดของตนน่ะ โอ้โห ผมว่ามันมันร้ายเกินไปนะครับ ทั้งหมดผมไม่ได้บอกว่าผมกำลังวิจารณ์ท่าน วิจารณ์ใครนะครับ แต่ผมบอกว่าการที่เราบอกต่อวิดีโอหมายเลขต่างๆอ่ะรวมถึงหมายเลขนี้ไปเนี่ย แล้วให้ญาติตรวจสอบตนเองนะครับ บางครั้งเนี่ย เด็กคนนึงอาจจะมองว่าเอ้ยชีวิตเราไม่มีโอกาส ชีวิตเราไม่มีอะไรนะครับ แต่เด็กที่พ่อแม่ไม่ได้รวยมาก เขาไปตั้งใจอ่านหนังสือ เขาไม่มีเงินไปกวดวิชาด้วยซ้ำไป แต่เขาอ่านเขาตั้งใจเรียนเอง เด็กคนนั้นครับ สอบเข้าเตรียมทหารได้ อันดับหนึ่งอ่ะสามเหล่าทัพ แล้วถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นตำรวจเนี่ยเขาสอบได้ที่แปดคือข้อสอบตำรวจเนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบว่าคิดเร็วนะครับ ก็ได้อันดับแปดผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปสอบเข้าเตรียมทหารนะครับ แต่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ฝีมือเกิดจากการที่เราไปอ่านหนังสือได้นานพอ เกิดจากการที่เราไปออกแบบ แล้วเราไปอยู่กับมันได้นานพอ การที่เรารู้ว่าเราทำอะไรเนี่ยเราต้องใจเย็นพลาดก็เริ่มใหม่ การที่เราเข้าใจหลักของอารมณ์รูปนาม เกิดดับ ไตรลักษณ์ วิราคะ นิโรธ ปฏินิสักคะ มันคืออะไร มันคือขั้นตอนในการบรรลุธรรมของพระบาทสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าอะไรครับ คนเราต้องสมัครใจเอง ยินดีเอง มีกระใจเอง มีใจรักเอง ที่จะทำอะไรสักอย่าง การเต็มใจยินดี การมีใจ การมีใจรัก การที่เราอยากเองเนี่ย มันคือตัวเราเองครับ เราสร้างมันขึ้นมาได้ เราจะแบบคิดไม่เยอะ คิดน้อยๆ เราบอกว่า เอ้ย เราไม่อยาก ไม่อยากคือไม่อยาก มันก็จบ แต่ถ้าเรารู้ว่า อืม เราไม่อยากอ่านหนังสือหรอก แต่เราสามารถที่จะสร้างความอยากอ่านหนังสือขึ้นมาได้ เราไปอ่านมันหน่อยนะครับ อ่านให้มันจบเล่ม อ่านแล้วอ่านออกเสียง ฝึกทำโจทย์คณิตศาสตร์ด้วยตนเอง ไปออกกำลังกายด้วยตนเอง ทุกขั้นครับ เด็กคนนั้นจะไม่ได้บอกว่าตนเองไม่มีโอกาส เพราะโอกาสคือทุกวินาทีในชีวิตของเขาเอง แต่ผมไม่ได้พูดถึงเด็ก ผมพูดถึงพวกเราทุกคน ที่สามารถมอบโอกาสนี้แก่กันได้นะครับ ฝีมือนะครับ มันไม่ได้อยู่ดีเกิดขึ้นมา คนเราเนี่ย กว่าที่จะบังคับให้สมองสั่งการมือได้อย่างดี เขาต้องไปวาดรูปเขาต้องไปประติมากรรมเขาต้องไปทำงานเขาต้องไปใส่ใจทำความสะอาดร่างกายทำความสะอาดบ้าน นะครับ การที่รู้จักการทำงานด้วยใจรัก รู้จักการทำทำงานด้วยจิตว่างรู้จักการที่เริ่มต้นจ่ายเวลาใจเย็นๆแล้วค่อยๆ อดทนหน่อยมีความกล้าหาญที่จะไปริเริ่ม ในสิ่งต่างๆแล้วอยู่ได้นานการฝึกอ่านเกมนะครับทั้งหมดครับ ผมไม่ได้พูดมากนะผมก็เลยจะบอกท่านว่าได้บอกไว้แล้วในวิดีโอต่างๆแต่การฟังอย่างเดียว มันเทียบไม่ได้กับการที่เราทำอยู่ในตอนนี้ของเรา แน่นอนครับผมชื่อดามธีรธรรมานุษย์ผมไม่ได้ มีใครมาร่วมเล่นกับผม ประมาณนี้ แต่ ทุกคนก็หวังได้เผื่อฟลุกเผื่อฟลุกว่าจะมีใครสักคนมาดามมา อยากจ้างงานดาม ทำศูนย์สร้างเครื่องมืออะไรต่างๆขึ้นมา ดามไปไปทำดามมา เรามารวมทีมเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักกัน เราจะมีอะไรเราจะจริงใจต่อกันไม่โกหกชิงบอกข้อเสียชิงบอกจุดสำคัญ ปรับตัวเข้าหากันปรับตัวเข้าหาดีโอ้โหทุกอย่างมันฝึกได้สร้างได้พัฒนาได้ เรามา พัฒนาการเรียนรู้การฝึกการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆของพวกเราเรามาร่วมกันพัฒนารูปแบบ การหาเงินการทำมาหากินกิจการบริษัท อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำเกมชีวิตละครชีวิตร่วมกัน เรามาร่วมกันสร้างสรรค์รูปแบบการที่เราจะมีชีวิตอยู่ การเล่นการเสพผ่านชีวิตของพวกเรา ให้มันดีเรามาร่วมอ่านเกมว่าชีวิตเนี่ยมันคืออะไรมันจะไปถึงไหน เราจะร่วม พัฒนาบุญปัญญาบารมีไปร่วมกัน นะครับ ทุกท่านครับ ทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่มันเป็นทฤษฎีเนี่ย บอกไว้หมดแล้วในวิดีโอหมายเลขสามสิบเจ็ด รวมถึงวิดีโอหมายเลขอื่นๆก่อนหน้าก็คือบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปอะไรมันหรอกแต่ทั้งหมดครับผมไม่ได้บอกว่าให้เริ่มต้นได้สมบูรณ์แบบในวินาทีแรก ขอแค่เล่นครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักยิงธนู เธอไม่ได้ยิงธนูมาตั้งแต่เด็กคือโอลิมปิกอะนะครับเธอยิงเก่งมาก เธอไม่ได้ยิงเป็นมาตั้งแต่เด็กวันแรกที่เธอไปซ้อมเธอไม่ได้มีใจรัก ในการยิงธนูด้วยซ้ำไป เธอรู้สึกว่าอะไรมันแปลกๆด้วยซ้ำไปเช่นเดียวกันครับ การที่เราจะสมบูรณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่ ที่เราจะไปนิยามขึ้นมาเองอาจจะไม่ใช่แค่ ห้าคู่นี้ นะครับ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มากกว่านี้ก็ได้ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ นะครับ แต่มันคือโลกโลกสมัยใหม่เคยเห็นโลกที่คนเราเนี่ย คดโกงกันไม่จริงใจต่อกัน โกงเงิน บ้านเมืองนะครับ ไม่สามารถที่จะรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เคยเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะ มันก็แค่ชีวิต ผมเองก็เคยผ่านชีวิตที่แย่ๆมาไม่รู้กี่กี่ภพชาติแต่เราเข็ดแล้ว เรายอมแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าวันแรกที่ ท่านมาร่วมทีมกับผม ใครก็แหละก็แล้วแต่ที่ไปร่วมทีมกันทุกอย่างมันจะแบบ ราบรื่น ทุกอย่างมันจะมีแต่ปัญหาเพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยสะสมความขี้เกียจสะสมความลุ่มหลงมัวเมามากๆสะสมการที่เป็นคนเจ้าเล่ห์มีชั้นเชิงมาเป็นเวลานาน แล้วใครล่ะ ที่จะมาร่วมกันจ่ายเวลา ถอดถอนลดทอน สิ่งที่มันเป็นอุปสรรค ของการรวมทีมของการที่เราจะสร้างสรรค์ปัจจัยดีๆ กิจการดีๆเกมชีวิตละครชีวิตที่ดีร่วมกัน ไปตามลำดับ ให้มันลงตัวเข้าจังหวะ ไปด้วยกันได้ดีก้าวไปด้วยกันได้ดีตามลำดับทุกท่านครับ ภาพง่ายๆที่สุดของมันคืออะไรครับท่านฟังวิดีโอนี้เสร็จท่านบอกต่อวิดีโอไปนะครับ แล้วเกิดว่าญาติชาวไทยเนี่ยมองหน้ากันอืม จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมีชีวิตที่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของวันนี้ การที่คนเราจะสามารถมาคุยกันได้ มันก็แค่บอกต่อวิดีโอ เรามองหน้ากันเรารู้ว่าอืม เรามาเริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท คือคนที่จริงใจต่อกัน ฝีมือมันไม่ได้เกิดง่ายๆหรอก นิสัยที่ดีการบริหารจัดการที่ดีกว่าที่มันจะลงตัวเข้าจังหวะ ไปถึงจุดที่มันจะเจริญงอกงาม มันผ่านขั้นตอนของการ ลดอุปสรรค ลดสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ขบเหลี่ยมที่มันไปกันไม่ได้ กว่าระบบของเพลาระบบของลูกปืนเนี่ยมันจะลงตัวมันจะกลมเกลียวระบบของเครื่องจักรนะครับมันยังมีการจูนเครื่องเลยแล้วทำไมความสัมพันธ์ของพวกเรา กิจการที่ไหลลื่นของพวกเรา แหล่งที่จะนำมาซึ่งทรัพยากรและเงินของเราเนี่ย เราจะจ่ายเวลาปรับมันจูนมัน จนมันลงตัวไม่ได้ญาติที่รักทุกท่านครับ สังคมที่มีการ ทำร้ายกันรูปแบบต่างๆ คดโกงทำร้ายกันมีชั้นเชิงต่อกัน แบ่งแยก ไม่จริงใจทุกท่านครับ สังคมแบบนั้นมีไหม ผมไปสัมผัสมันมาแล้ว เจ็บมากๆช้ำมากๆแต่สังคมที่ เรามาเริ่มต้นคุยกัน ดูว่าเราจะปูทางนำทาง เล่นไปด้วยกันยังไง ทุกท่านครับสังคมแบบนี้ ใครท่าน กลุ่มใดจะทำรูปแบบใดก็ได้ ขอให้ขอให้เป็นอะไรครับ ขอให้เป็นแบบ ของพวกเราพวกเราคือคือพวกเราคือคือไม่ใช่กับผมนะคือกับหมู่คณะของท่าน นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ นะครับเพียงแต่ตรงนี้เนี่ยคือหลังจากที่สั่งเสียแล้วจากวิดีโอหมายเลข สามสิบห้าจุดหนึ่งสามเจ็ด สามสิบห้าทับหนึ่งด้วยนะครับก็ มาสั่งเสียเสร็จว่าจริงๆแล้วนะครับใครก็แล้วแต่ที่คดโกงที่ฟาดฟันคนอื่นเนี่ย ถ้ามีโอกาส ก็ปล่อยเขาไปเถอะ นะครับผมไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับการที่ทำให้ชาติบ้านเมืองโลกใบนี้เจริญรุ่งเรืองเนี่ย มันเริ่มจากการที่คนเราเนี่ย ลงตัวกับตนเองหรือยังคลิกกับตนเองหรือยัง แล้วมาจ่ายเวลา มาผ่านการคุยกันปรับเข้าหากันด้วยความจริงใจอ่ะจนคลิกกันเอง แล้วไปคลิกกับใกล้ตัวคลิกกับบ้านคลิกกับกิจการคลิกกับเกม คลิกกับโครงการแผนงานของพวกเรา ที่มันจะไปต่อ ก็มันไม่คลิก แล้วมาใช้ ชั้นเชิงใช้อำนาจใช้การคดโกง มันก็มีปัญหา แต่ผมไม่ได้วิจารณ์เรื่องการคดโกงหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกว่าผมยอมแพ้แล้ว ผมไม่สู้ นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าดำจะจ้างงานดำมันคือเงินนะครับมันคือเงินนะครับดามมาจะมาลองรวมทีมกันมันคือกิจกรรมมันคือสิ่งที่เราจะสื่อสารกันจริงๆ เข้าใจไหมครับเงินเนี่ยผมสามารถไปซื้อที่ดินได้ สามารถที่จะล้อมรั้วสามารถที่จะบอกว่า คัดสรรคนที่จะเดินเข้ามาในรั้วแล้วเริ่มสร้างกิจการหรือเกมชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ของพวกเราอ่ะ เราคัดได้ นะครับส่วนคนที่มีชั้นเชิงอยู่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรขออภัยนะครับถ้าผมสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย มันไปกระทบหรือมันบอกว่าไม่เข้าใจวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขสามสิบแปดครับ ผมจะตั้งทีมที่บอกว่า กลายเป็นคนใหม่จริงๆมีใจมีไฟจริงๆเข็ดแล้ว ตัดแล้วพ้นแล้วนะครับแล้วมีธงอย่างชัดเจนว่า หลังจากนี้เนี่ย คลิกกับตนเองเสร็จคลิกกันเองเสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่เป็น เป็นพื้นที่เป็นแหล่งทำมาหากินที่ดีเป็นเกมชีวิตเป็นบริษัทที่ดี เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ดีเป็นพรรคการเมืองที่ดีนะครับเราจะทำจริงๆ เป็นโรงพยาบาลที่ดี นะครับเราจะทำมันจริงๆนะครับเป็นกิจการที่ดีนะครับ เป็นเกมชีวิต เป็นรูปแบบชีวิตที่ดีนะครับมันดีจริงๆนะครับทั้งหมดนะครับ วิทยาการนะครับองค์ความรู้ มันก็ดีจริงๆแหละแต่ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากสิ่งที่ แทบไม่ต้องเสียเงินเลย ก็คือตัวเราเราจริงใจกับตัวเราเองไหมฝีมือเนี่ย ถ้าคนเราไม่ยอมไปนั่งอ่านหนังสือ เราจะเคยชินเราจะรู้สึกได้ดีกับการอ่านหนังสือไหมแต่ผมไม่ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปอ่านหนังสือนะผมยกตัวอย่างนะครับการสร้างคนสร้างชาติซึ่ง ทุกคนอ่ะก็ทึ่งในฝีมือหลายๆด้านของคนไทยแต่นึกภาพเราถ่ายทอดกันมารุ่นสู่กี่รุ่นแล้วล่ะลายกนกลวดลายประติมากรรมซึ่งนั้นเกิดจากฝีมือจริงๆ แล้วมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ เราถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่น มันคืออะไรครับ มันคือรั้วของพวกเรามันคือกลุ่มชุมชนชุมชนของพวกเราที่เราชื่นชมกันในวันที่พวกเรามาปั้นร่วมกัน มา ทำรูปรูปปั้นน่ะมาทำประติมากรรมร่วมกันมาวาดภาพร่วมกันมาเล่นกีฬาร่วมกันมาร้องเพลงเต้นรำ มาร่วมกันวิจัยพัฒนา กลไกทางอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันสร้างเครื่องมือกลไกร่วมกันเราทำทุกอย่าง ร่วมกัน มันคือสังคม รูปแบบใหม่ซึ่ง ใช้องค์ความรู้เดิมๆมาแหละแล้วเราต่อยอดมันไม่ใช่แค่เราพวกเราทำไงแต่มันจะจะถ่ายทอด สู่รุ่นต่อๆไปที่อยู่ใน ในครรภ์ของคุณแม่ในหมู่พวกเราก็เราทำกันอยู่อย่างนั้นน่ะ มันคือการสร้างสังคมนะครับสังคมของคนที่จริงใจไง เคยเห็นไหมครับคนที่ไม่จริงใจ คนที่พูดอย่างแล้วทำอย่าง พูดต่อหน้าคนทั่วไปพูดอีกอย่างในกลุ่มลับหลังก็พูดอีกอย่างแล้วมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเลย แล้วมันเกิดผลเสียหายมากมาย แต่ทั้งหมดเนื้อแท้ของพวกเราคือญาติกัน ที่บอกว่ามี เขาเรียกว่าสากลจักรวาลพี่เข้าใจไหม อะไร วัฏสงสารน่ะ พี่เข้าใจไหม เข้าใจปะ สิ่งที่ดีกว่าคืออะไรครับการเข้าถึงความเป็นญาติ การเข้าถึงสิ่งดีๆเข้าถึงความรัก โดยเริ่มก้าวจากจุดที่เราค่อยๆปรับค่อยๆก้าว ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเข้าอกเข้าใจกัน แต่มีคนที่ <laughs> นะครับ อ่ะช่างมันเถอะไม่ได้วิจารณ์นะครับหวังว่าท่านจะเข้าใจเพราะเนื้อหาสาระเพราะหัวใจสำคัญ คือการไป เข้าใจ ไปกำหนดความหมายระบุความหมายเข้าถึงคุณค่าและความหมาย ทำให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของท่านเองและหมู่คณะ เพราะว่า ผมไม่ใช่มนุษย์อมตะดามไม่ใช่มนุษย์อมตะแต่ทุกทุกชีวิตอะ ผมว่าเป็นอมตะนะ แต่ดามเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันจากโลกไปผมพอแล้ว แค่นี้ผมพอแล้วคือมาบอกว่าพอเพราะว่า คือที่ทำวิดีโอชุดหลังๆเนี่ยเพื่อวางจริงๆนะครับ คือจริงๆเราตั้งจะเสร็จตั้งแต่วิดีโอหมายเลขสามสิบสี่แล้วแหละแต่มันมีเรื่องซะก่อน ก็เลย ต้องมาอัดนะครับแต่ก็ เรื่องนี้มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดมาให้นะครับไม่ได้มีคิดไม่ได้เจตนาเลย นะครับอยู่ดีเขาก็ยัดมาให้นะครับโครมโครมเลยนะครับ ก็ ฝากญาติทุกคนนะครับ เรามาช่วยกัน บอกข่าวดีให้กับญาติ ไปทำความเข้าใจเอง หยิบมาเติมเอง สร้างสรรค์ชีวิตของตนเองของกันเอง แล้วก้าวไปด้วยกัน เกิดมาบนโลก ผ่านชีวิตที่ดี จากโลกนี้ไปแบบดีๆ ดีไหมล่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ